สวัสดีครับ วันนี้มา นำเสนอ Ford Fiesta นะครับ ตัวซีดาน 4 ประตู 1.5 S ตัวท็อปของ 1.5 นะครับ ปี 2014 เลย ผ่อน 3,000 เอา ปี 2014 ให้ผ่อน 3,000 ไหวไหม ทำไมไหวก็แล้วแต่นะฮะตัวนี้เดิมๆนะครับ สีเดิมโรงงาน สีเดิมโรงงาน กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยว นะครับสปอตไลท์ กระจังหน้าโครเมียม สปอตไลท์โครเมียม ไฟหน้า สวยๆนะครับหลอกล้อเดิมนะครับขอบ15ล้อเดิมมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับไปดูภายในกัน ไปดูภายในกัน ภายในก็เหมือนทุกคันนะฮะปรับข้างไฟฟ้า ปรับข้างพับไฟฟ้านะฮะ ปรับข้างพับไฟฟ้าตัวท็อปต้องพับไฟฟ้านะครับ กดลงอีกทีหนึ่งก็จะพับออกนะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับคันนี้ไมล์น้อยเหมือนทุกคัน นะครับ คันนี้ไมล์น้อยเหมือนทุกคัน 114,000 114,000 โลไม่ใช่ 4,000 บาท จะติด 4,000 บาท ติด 4,000 บาททุกที ฟอร์ดเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จมีที่ชาร์จ USB ที่ชาร์จ โทรศัพท์ แอร์ แบ็คคู่นะครับ ภายในสะอาดนะครับฟอร์ดนี่เครื่องเสียงดี เบส ทุ้มนุ่ม นะฮะเครื่องเสียงดีมากฟอร์ดลูกค้าหลายคนนี่ชอบเลยถือว่าคุ้มลูกค้าคนหนึ่งซื้อไปติดแก๊ส บอกว่าคุ้มมากประหยัดมาก นี่ตัวถังครับ น็อตไม่ขยับครับ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ ครับ บอกก็ไม่ยีเดิมๆครับตั้งแต่ป้ายแดง ตั้งแต่ป้ายแดง ตั้งแต่ป้ายแดง ก็เป็น Fiesta ตัว S 1.5 นะครับ 1.5 S เนี่ยอันนี้แม่แรงเดิม กว้างนะครับข้างหลังกว้างเบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้ ครับอันนี้นี่ mark เดิม mark เดิม mark เดิม รูคม นะฮะ mark เดิม mark เดิมเห็นชัดๆเลย เดิมครับรถแสนกว่าบาทจริงๆไม่ต้องซีเรียสกับชนไม่ชนแต่ไม่ชนด้วยเนี่ย คุ้มค่าแน่นอน ไม่ชนนะครับเม็ดอาร์คคมๆนะครับ เม็ดอาร์คคมๆ เม็ดอาร์คคมๆนี่ เจ็บเหลือเกินพื้นยางอะไหล่เดิมครับ พื้นยางอะไหล่เดิมๆเลย เม็ดอาร์คคมๆนะฮะ พื้นยางอะไหล่เดิมๆนะครับไม่มีชนตูดนะครับนี่รถแสนกว่าบาทใน present อย่างก็รถ3 ล้าน นะครับ สีน้ำเงินนะครับ
กับน้องแพรนี้นั่นเองนะครับเป็นการร่วมร้องเพลงเพื่อมอบ
ตัวหลังซ้ายนะครับก็ไม่มีอะไร สวยสีน้ำเงินเดิมๆนะครับซอกในไม่เคยพ่นแน่นอนคันนี้รับประกัน
โดยนักร้องเสียงหญิง
1,000,000%
คุณภาพหญิงเสียงคุณภาพนักร้องเสียงหญิงที่เรา
นะครับ เดิม
นักร้องหญิงเสียงคุณภาพนะครับพี่โบสุนิตาแล้วก็น้องฮานีลูกสาววัย13 ปีนะครับ
น็อตไม่ขยับ นะครับ เบาะหน้าซ้ายสะอาดครับ
เขามีพรสวรรค์ในการร้อง
149,000 บาทผ่อนเดือนละ 3,000 ผ่อนตกเดือนละ 3,000 เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน นะครับเครื่องสตาร์ทแล้ว ดูเครื่องกันดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องกริป ห้องเครื่องใหม่กริป คันหน้าเดิม เดิมแน่นอนไม่มีชนนะเฟียต้านี่ชนน้อยมาก เฟียต้านี่จะชนน้อยมากนะครับ โอ้คันนี้นี่ของจริงคันอื่นผมยังไม่กล้านะ รถไม่ขยับฝาโปร่งเนี่ยหายากคันนี้ครับของจริงครับ น็อตไม่ขยับครับฝากระโปรงก็ไม่ขยับ บ่งบอกเลยฝาโปรงไม่เคยถอด 1,000,000% คันนี้สวยคันนี้สวยคันนี้ซ่องในเดิมเดิมจริงคันนี้เดิมจริง เดิมจริงของจริง ของจริงไม่อิง ไม่มีชนแน่นอน 1,000,000% เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่งๆเลย เครื่องนิ่ม เครื่องนิ่มมากตัวนี้รับประกันของเราดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับ ดูแลตลอดอายุการใช้งานเครื่องนิ่มมาก รับประกัน 100% ก็30 วัน รับประกัน 100% เนี่ย30 วันแต่ว่าหลังจาก30 วันเราก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างเกียร์ ดูแลตลอดอายุการใช้งานติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องโทรนะครับ เพราะตัวนี้เรามีแต่เฟียต้าเฟียต้าเราเยอะเฟียต้าเราไม่มี10ตัวนี้ปี 2014 แท้ไอไม่แท้ ปี 2013.14 นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อน 3,000 นะครับติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเรามีรถหลายรถเยอะนะฮะไม่ชอบคันนี้ก็เอาคันหน้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ